ค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะได้พาพี่พาน้องมาวัด ป่าบูรพารามวัดพระอาจารย์โต้งนะคะก็ได้มาทำบุญนำเพิ่น เอ่อมาจุดธูปขอพรปู่ตาทิพย์ ปู่กุดแฮ และย่า ขอโชคขอลาภนำเพิ่นนะคะแล้วก็มาทำบุญนำพระอาจารย์โต้ง เอ่อสองงวดคืนหลังนั้นนนทิยาเคยมาทำบุญอยู่วัดป่าบูรพารามแล้วก็ มาขอแนวทางกับพระอาจารย์โต้งเพิ่นก็บอกว่า เอ่อเลขข้างล่างอยู่รถเก๋ง โยมแม่ทะเบียนเจ็ดหนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่ออกแล้วก็ผลปรากฏว่าก็ออกหนึ่งเจ็ด แต่ว่างวดนี้ พระอาจารย์เพิ่นสิให้แนวทางว่าตัวเลขโชคลาภอยู่ รถคันใดอยู่บ้านนนทิยานะคะเฮาก็ค่อยไปติดตามนำกันเลยค่ะว่าพระอาจารย์
สาธุสาธุสาธุ ขอให้เจริญเจริญสมดังปรารถนาเด้อแม่เด้อเงินคำกำแก้วไหลมาเทมา ธุรกิจการงานการเงิน คือการ YouTube นี่ก็ให้เจริญรุ่งเรืองอย่าให้มีแนวขันแนวคาไปไสมาไสก็ให้คนนิยมชมชอบ ครอบครัวขอให้เจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขเด้อแม่เด้อสาธุสาธุสาธุ เลขงวดนี้จั่งซี้ตัวแม่
ค่ะ
ที่ว่า เป็นนิมิตกับฝัน
ค่ะ
นิมิตกับฝันแล้วก็บาดนี้ เป็นของอ่าแม่แม่อมร
ค่ะ
แม่อมรนำ
แม่อมรที่อยู่เนี่ยบ่ค่ะ
แม่นแต่ว่าเลาสิเป็นคนบอกเอง
นั่นล่ะค่ะ อ๋อเราบอกเอง
แม่นเลามาบอกตัวนี้ แต่เลขนั้นที่ข้างบนน่ะสามตัวกับสองตัวนี่เป็นเลข คืนแรกลูกฝัน
ค่ะ
ลูกฝันว่าตัวเลขน่ะลอยมา
ค่ะ
ลอยมาเทิงอากาศนี่ล่ะลอยมาสามตัวสองตัว
ค่ะ
ว่าลอยมาแล้วบัดนี้คืนที่สองนี่บ่แม่นฝันเป็นนิมิตนิมิตนี่หมายถึงว่าลูกทำวัตรแล้วลูกจะนั่งทุกมื้อ
ค่ะ
แล้วก็ยามมื้อวันซี้ถ้าฝนบ่ตกซี้ลูกก็ไปนั่งในป่าพู้นล่ะ
ค่ะ
เอ่อคือว่าเห็นในนิมิตเป็นเลขตัวนี้คือกัน
ค่ะ
สามตัวกับสองตัว
แล้วอันหา หาหนึ่งสี่นี่ของแม่บ่คะ
ของแม่อมรเลามาบอก
ของแม่อมรแม่นาคี
แม่น
หาหนึ่งสี่นี่ของแม่อมร แต่ว่าเอ่อ สี่เก้าเจ็ดนี่ของพระอาจารย์นิมิตฝัน
ครับ
ค่ะ
ฝันกับฝันกับนิมิตนี่ฝันกับนิมิตคนละอย่างกันแม่
ค่ะ
ฝันก็คือเรานอนหลับ
ค่ะ
นิมิตก็คือว่านิมิตในสมาธินั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ของพระอาจารย์นะคะเนาะสี่เก้าเจ็ดกับหนึ่งเก้า
แล้วบาดก็คือว่าลูกปล่อยเลขตัวนี้ไปแล้ว คืนต่อมามาฝันบัดนี้ฝันว่ามีพญาครุฑนกครุฑน่ะ
ค่ะ
มีพญาครุฑบินลงมาจากฟ้านี่ล่ะ
ค่ะ
บินลูกก็นั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
บินลงมาแล้วบัดนี้บินลงมาสามตัวบินลงมาสามตัวมามาลงก็มาลงข้างหน้านี่ล่ะ
ค่ะ
บินลงมาปุ๊บปากปากเนี่ยเป็นนกปีกนี่ก็เป็นอั่นคือจั่งปีกนกน่ะแต่รูปร่างอะแขนขานี่คือคนแต่ว่าตีนเพิ่นน่ะบ่บ่คือคน
ค่ะ ค่ะ
เป็นคือจั่งตีนไก่เป็นคือไก่นี่ล่ะ
ค่ะ
ตีนคือจั่งตีนนกนั่นล่ะว่าง่าย
ค่ะ
แล้วบัดนี้พอลงมาแต่ฮอดนี่แล้วเพิ่นก็เลยแปลงแปลงเป็นอั่นคนนี่ล่ะแปลงเป็นมนุษย์
ค่ะ
จากที่ว่าตกเป็นนกแล้วก็เลยเฮ็ดให้เป็นคือคือปากคือคนนี่
ค่ะ
แล้วบัดนี้ก็เข้ามานี่ก็มากราบลูกลูกก็เลยว่าเอ้าขนาดแปลงเป็นคนแล้วยังบ่คือคนปานใดเนาะโยม
ค่ะ
เว้ากับเอ่อที่ว่าพญาครุฑสามสามองค์นั่นล่ะสามตนนั่นล่ะ
ค่ะ เพิ่นมาสามตน
แม่นก็เลยว่าเอ้าบ่มันเป็นเรื่องแปลกๆตั่วเพราะว่าบ่เคยฝันจั่งซี้จักเที่ยแหมแม่แล้วบัดนี้ฝันที่ว่าแปลกนี่ติเพราะว่าพญานาคกับครุฑนี่บ่ค่อยถูกกันเนาะ
ค่ะ บ่ค่อยถูกกันค่ะ
ว่าพญาครุฑมากราบพญานาคมันแม่นอยู่บ่ไส
อ๋อ
ประมาณนั้น
พระอาจารย์ตีว่าจั่งใดคะ
ลูกก็บ่รู้ว่าจะตีคือกันเนาะแม่แต่เพิ่นถามโยมพ่อโยมแม่เพิ่นเพิ่นว่าอั่นมันดีตั่วมันน้อยนักน้อยหนาเนาะที่ว่าจะฝันเห็นพญาครุฑ
ค่ะ แม่น บ่ค่อยมีเด้อคนสิฝันแบบนี้เนาะ
หมายว่ามันมันบ่ค่อยมีดอกแม่คนฝันเห็นพญาครุฑนี่น้อยอยู่แต่มันเป็นเรื่องแปลกๆล่ะก็เลยว่าเอ้าเพราะว่าถ้าเว้าแล้วที่ว่านิทานหรือนวนิยายที่ว่าของไทยเนาะ
ค่ะค่ะ
พญาครุฑกับพญานาคนี่ดั้งเดิมนี่เป็นพี่น้องกันตั่วแม่
ค่ะ
เป็นพี่น้องกันแต่มาผิดใจกันจนสุดท้ายจนได้ว่ามาเป็นบ่ค่อยถูกกัน
ค่ะ
เนาะตามที่ว่าลูกรู้มาแต่ว่า
ค่ะ
<chuckles> พญาครุฑมากราบพญานาคเนาะแม่
อืม แปลกเนาะค่ะเนาะ
มันเป็นเรื่องแปลกตั่ว
เพิ่นมาสาม สาม
ตีเป็นเลขนั้นว่า
ตน ถ้าตีเป็น <chuckles>
ฮะ นกเป็นอิหยังล่ะแม่
นกอาจจะเป็นหกน่ะค่ะ โยมแม่ว่าอาจจะเป็นหกสาม
แต่พญาครุฑพญาครุฑลูกว่าเป็นเก้านะ
แม่น โยมแม่ว่าตีได้สองอย่างคือหกสามกับเก้าสาม บ่รู้ว่าพระอาจารย์สิตีคือโยมแม่บ่ อาจสิเป็นหกสามกับเก้าสาม
คันว่าตีเป็นตัวเลขนี่ลูกลูกบ่ตีตั่วแม่เพราะแม่ขี่เข้ามาในวัดนี่ความรู้สึกจากที่ว่าเข้าวัดกับนอกวัดมันต่างกันบ่
ค่ะ ต่างกัน พอ ค่ะ ตั้งใจว่าจะมาวัดนี้ยามใดฝนสิตก ตกปรอยปรอยให้มาตลอด <chuckles> มาวันนี้ก็สิ
คล้ายๆว่ามาอยู่อยู่อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นหรือชุ่มเย็นเนาะ
ค่ะ คันคิดว่าตั้งใจสิมาวัดนี้ฝนสิตกทุกครั้ง แต่ว่าไปวัดอื่นบ่ตกเดะค่ะ ก็แปลกคือกัน แล้วโยมแม่ก็ชอบมายามนี้ล่ะยามพระอาจารย์สังจังหันแล้วเพราะว่าเอ่อหลังจากนั้นก็พระอาจารย์ไปพักผ่อนแม่โยมแม่ก็บ่อยากรบกวนแหมค่ะก็เลยต้องมาตอนเช้าทุกเที่ยมายามใดก็ฝนตกทุกเที่ย
ครับ
<laughs> ค่ะตั้งใจมาวัดนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น
อ๋อมันตั้งใจไปวัดอื่นนั่นคือบ่ตกนั่นแหม
แม่นค่ะบ่ตกบ่ตกเลยมีแต่แดดแต่ว่ามาวัดนี้ตกก็บ่ได้ตกแรงน่ะค่ะก็ตกพอชุ่มพอเย็นนี่คือเพิ่นรดน้ำมนต์ให้ โยมแม่ถึงอยากมาแคล้วคลาดปลอดภัยให้พ้นเขตเอ่อโรคภัยไข้เจ็บเท่านั้นล่ะค่ะ
เออ ไอ้ คนคิงลูกลูกเลา
ผู้เพิ่งละมีพระอาจารย์ผู้ที่สามารถรู้ล่วงหน้าแต่ว่าเอ่อคนธรรมดาอาจสิบ่รู้จั่งปู่ตาทิพย์เรานี่เพิ่นอาจสิรู้
แม่น
ขนาดเอ่อรถอยู่บ้านโยมแม่อยู่กาฬสินธุ์เพิ่นก็ยังรู้เนาะว่าเรือนนั้นมีรถจักคันรถสีใดสีใดเพิ่นยังรู้ เพิ่นอยู่พี้เพิ่นก็รู้นะ
เนาะ
อายุ
แม่นคันสีส้ม
เออรถส้มค่ะ รถเอ่อรถอันรถไถนาอีส้มกับรถกระบะนั่นน่ะ รถกระบะ
มันเป็นตัวเลขสี่ตัวตั่วแม่
แม่นค่ะรถกระบะก็สี่โต
บ่อยู่อั่น อั่น รถไถ
รถไถสี่โตค่ะ รถไถส้มมีโลกมีเลขสี่โตอยู่ในหั้น
เพราะว่ามัน อั่น มันมีอยู่สองตัวอยู่ในนี้แต่ตัวหนึ่งมันนั่นบ่บ่แม่นตัวนี้ ในรถไถคันสีส้มน่ะ
<laughs> แม่นค่ะ เอ่อสี่ เอ่อในหั้นมันมี ที่พระอาจารย์เขียนไว้น่ะในรถอีส้มมันสิมีสองตัวอีกสองตัวบ่แม่นตัวนี้พระอาจารย์เว้าปานตาเห็นเนาะ
แม่น แม่น
<laughs> อาจสิเป็นปู่ตาทิพย์พาเว้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
ก็ อันนี้ลูกก็บ่อยากว่าปานใดเนาะ
ค่ะ ที่ว่าคิดว่าเป็นรางวัลใดบอกเอ่อโยมแม่ได้บ่
เป็นสองตัวนี่ล่ะแม่
สองตัวบนรึสองตัวล่างค่ะ
อันนี้ลูกบ่แน่ใจเด้อว่าสองตัวบนสองตัวล่าง
แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นสองตัวบ่ค่ะ
แม่น
มันก็จะมีเลขสี่ตัวอยู่รถไถส้ม
แม่น
เอ่อ
เลขอันนั้นเลขสองตัวหนึ่งน่ะมันจะคู่กันอยู่ที่ว่าอยู่กับเอ่อเลขที่ลูกเขียนอยู่นี่
ค่ะ ค่ะแม่นมันจะ ค่ะแต่ว่าเป็นรถอีส้มแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อยู่ในหั้นคือเลขสองตัวก็บ่รู้ว่าเป็นบนเป็นล่าง
แม่น
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปส่องเนาะค่ะเนาะ
ก็พิจารณาเบิ่งพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าที่ว่านี่ลูกก็อยากให้ตัดเล่นนำ
ค่ะตัดเลนส
แต่ที่ วงกลมไว้น่ะคือว่าลูกมัก ลูกมักเลขสองตัวนี้
ค่ะ สลับไปสลับมาแม่นบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าอ่าทะเบียนรถนี่ จับเป็นสองตัวหน้าสองตัวหลังบ่ค่ะ
แม่น
อันนี้อันนี้เลขพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ เลขพระอาจารย์ฝัน
มันเป็นคู่ของมันอยู่ตั่ว
ค่ะ ที่วงกลมไว้นี่แม่นบ่ค่ะ
ครับแม่นแม่นแม่นพูดถึงว่ารถ
อืมค่ะ อันนี้เลขแม่อมร
รถที่ว่าอยู่บ้าน
อ๋อ รถอยู่บ้าน เป็นคู่ มันจะเป็นคู่หน้ากับคู่หลังไหมคะ
แม่นคู่หน้าคู่หลังนั่น
มันมีเลขสี่ตัวอยู่ทะเบียนรถคันสีส้ม
ไม่ว่าเป็นสองตัวกับสามตัวหน้าสามตัวหลัง แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเอาเอาตัวหนึ่งมาใส่
ค่ะ
ลูกบ่หลายก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ <laughs> โยมแม่ก็เข้าใจอยู่ ว่าบอกตรงๆบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนที่เพิ่นมีบารมีเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่ แม่นอยู่แม่
เพิ่นคันเพิ่นมีบุญมีบารมีเพิ่นเบิ่งเพิ่นซื้อจั่งใดเพิ่นก็ถูกแต่ว่าแม่ก็เป็นแค่สะพานบุญให้เพิ่นซื่อๆ
แม่นคิดจะซื้อ คิดจะซื้อซื่อๆคิดจะซื้อก็ถูกตั่วแม่
ค่ะคันคนที่ถูกเนาะ
แม่นคิดมักเลขตัวนี้ก็ซื้อโลดก็ถูก
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์บ่เว้านี่แม่ก็บ่รู้เดะว่าเอ่อทะเบียนรถมันบินตัวหนึ่งเลขมัน <laughs> เลขมันบินตัวหนึ่ง
บินนะแม่บินตัวอยู่กลาง
อ๋อบินตัวอยู่กลาง
แม่น บินอยู่ช่วงหัวมันไปเบิ่งเด้อบ่เชื่อ
ค่ะค่ะ
รอยหยังขูดมันบุน่ะ
มันอยู่สูงอยู่เดะค่ะคือสิขูด
ยามเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนี่แหล้วแม่ไปไถนั่นไถนี่จั่งซี้แหม
เอออาจจะแม่นอาจจะแม่น
บอกได้นะครับแม่
ค่ะบอกตรงๆบ่ได้ <laughs> โยมแม่ก็เข้าใจอยู่ก็เป็นแค่แนวทางแล้วแต่บุญบารมีแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ
แม่นเป็นแค่แนวทาง เป็นแค่แนวทางแม่เป็นแนวทาง
ค่ะจั่งซั้นโยมแม่ก็รบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ล่ะค่ะ
เอาเอาขอให้โชคดีมีชัยเด้อแม่เด้อ
โยมแม่ก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ
ทั้งโยมแม่ทั้งโยม
สาธุ
เอฟ ซี นำนั่นล่ะ ขอให้สมดังปรารถนาเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อแม่
ค่ะ
เอาเด้อแม่เด้อ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียง อ่าสัมภาษณ์ระหว่าง นนทิยากับพระอาจารย์โต้งนะคะงวดนี้เพิ่นก็ว่าอยู่รถสีส้มนะคะรถสีส้มก็คือรถอีส้มอยู่บ้านนนทิยาเนี่ยค่ะอยู่กาฬสินธุ์นะคะ นนทิยาก็สิตัดภาพจากเอ่อวัด ป่าบุรพารามมาจังหวัดกาฬสินธุ์กับภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาส่องทะเบียนรถอีส้มนะคะ เอ่องวดแรกที่เพิ่นบอกว่าเลขข้างล่างอยู่รถเก๋งรถเก๋งทะเบียน เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสี่ออกแล้วเหลือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสี่เนาะค่ะเพิ่นเว้ามันก็เลยออกหนึ่งเจ็ดล่างพองวดถัดมาเพิ่นก็ว่าอยู่ทะเบียนมอไซค์ทะเบียนมอไซค์เพิ่นว่าอาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะ ทะเบียนหาหนึ่งหนึ่งเก้าเลขก็ออกหาหนึ่งหนึ่งสามตัวท้ายนะคะ นะคะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าอยู่รถคันสีส้มนะคะ อยู่บ้านนนทิยานะคะนะคะมาส่องนำกันค่ะ ก็เป็นเอ่อทะเบียน ต่อเต่าคอละคังสี่แปดเก้าห้ากาฬสินธุ์นะคะ เพิ่นบอกว่า เอ่อตัดหน้าตัดหลังนะคะ สามตัวหน้าคือสามตัวหลังรางวัลที่หนึ่งอีหยังนี่แหละค่ะเพิ่นเว้าก็ค่อยไปฟังฟังนำกันก็นนทิยาก็บ่เข้าใจคือกันนะคะ แต่ว่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องตัดหน้าตัดหลังมาเด้อค่ะเด้อนี่คือทะเบียนนะคะ ส่องให้เห็นทะเบียนแล้วนนทิยาก็สิไปตัดตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะ ก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ อันนี้ส่องให้เห็นทะเบียนรถอีส้มงวดนี้เพิ่นก็ทักว่ารถรถคันสีส้มนี่แหละค่ะ อยู่ทะเบียนนะคะ ทะเบียนก็อยู่สูงจักหน้อยพี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ แล้วนนทิยาก็สิมาให้ เห็นนำกันนะคะว่า ตีออกมามีเลขอีหยังแน่ในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้ก็สิมีเลขทะเบียนรถ ทะเบียนรถสีส้มนี่นะคะ ทะเบียนรถสีส้มแต่ว่า แถวทั้งๆนี่เป็นเลข พระอาจารย์โต้งนะคะ เพิ่นฝันเลขฝันเพิ่นก็คือ สี่เจ็ดเก้าแล้วเลขนิมิตฝันก็คือหนึ่งเก้านะคะ อันนี้เลขฟังนี่เป็นหาหนึ่งสี่เนี่ยเลขแม่ย่าอมอนนะคะ แต่ว่าข้างล่างที่เป็นหกสามกับเก้าสามนี่ พระอาจารย์โต้งเพิ่นฝันว่าพญาครุฑมาหาเพิ่นสามตนนะคะ เพิ่นก็เลยตีเป็นหกสามกับเก้าสามนะคะ แต่ว่าแถวข้างล่างนี่เป็นทะเบียนรถ ทะเบียนรถสีส้ม คือรถไถนาสีส้มของนนทิยาเนี่ยแหละค่ะ ทะเบียนต่อเต่า คอลักคัง สี่แปดเก้าห้านะคะ สี่แปดเก้าห้านนทิยาก็จับคู่ให้ เพิ่นบอกว่าตัดหน้าตัดหลังอาจจะเป็นสามคู่ เอ่อสามตัวหน้าหรือสามตัวหลังนะคะ ถ้าตัดเอ่อสองตัว จับสองคู่สองตัวอาจจะเป็นสี่แปดหรือเก้าหาเก้าสี่กับแปดเก้านะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าตัดสามตัว คู่หน้ากับคู่หลังอาจจะเป็นสี่แปดเก้าหรือเก้าหรือแปดเก้าห้านะคะสี่แปดเก้าหรือแปดเก้าห้านะคะเนี่ย แคปหน้าจอไว้พี่น้องไว้ถ้าเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อ นี่เป็นงวดที่สามที่พระอาจารย์โต้งทักมานะคะ ว่าสิออกคือ งวดที่ผ่านๆมาบ่ว่าเพิ่นทักขั้นใดมันก็ออกขั้นนั้นนะคะอยู่บ้านนนทิยานะคะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบ กับหลายๆสำนักชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะถ้าบ่ชอบก็เลื่อนผ่านบ่เป็นหยังค่ะ สำหรับทะเบียนรถสีส้มอยู่บ้านนนทิยานะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ